ประกันชีวิตถูกเรียกชื่อผิดมาโดยตลอด เพราะชีวิตประกันไม่ได้ครับ ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องต้องเรียกว่าประกันค่าความสามารถในการหารายได้ต่างหากนะครับ รถที่คุณขับทุกวันนี้ครับ คุณซื้อได้เพราะความสามารถในการหารายได้ของคุณ บ้านที่คุณอยู่ทุกวันนี้ครับ แม้บางคนยังผ่อนอยู่ครับ ก็ล้วนมาจากความสามารถในการหารายได้ของคุณ ความสามารถในการหารายได้ของคุณนั้นถือเป็นทรัพย์สินภายใน ที่เป็นต้นกำเนิดของทรัพย์สินภายนอกทุกๆชิ้นเลยครับเป็นตัวกำหนดชีวิตความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว การศึกษาของลูกเองก็ดีครับ ความเป็นอยู่ของพ่อแม่ที่แก่ชราก็ดี พวกเขาจะอยู่สุขสบาย จะลำบากลำบน ก็อยู่ที่คนหารายได้ครับ บ้านที่เราอยู่ครับยังต้องมีการล้อมรั้วป้องกันโจรขโมยครับ บ้านที่เราอยู่ยังมีการทำประกันอัคคีภัยเลยครับ รถออกจากโชว์รูมครับ วิ่งแค่สี่ล้อ แต่ทำไมอะครับ เขาให้ล้อที่ห้ามา คือยางอะไหล่ที่ติดรถมาด้วย รถที่เราขับอยู่ครับยังมีการทำประกันภัยรถยนต์ แล้วคนล่ะครับซึ่งสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมีการประกันค่าความสามารถแล้วหรือยังครับ บางคนบอกว่าครับเขามีประกันแล้วนะครับ คำถามคือคุณมีแค่พอมีหรือมีพอครับ ทำทุนประกัน หนึ่งแสน บาทก็พูดได้ว่าทำประกัน ทำทุนประกัน สิบ ล้านบาทครับก็พูดได้ว่าทำประกันเช่นกัน ถ้าคุณทำประกันครับแต่ทำทุนประกันชีวิตน้อยเกินไปครับ ก็เปรียบเสมือนรถบรรทุกครับยางแตกแต่มียางอะไหล่ครับเป็นแค่ยางรถยนต์คือมียางอะไหล่แต่ใส่ไม่ได้นั่นเองครับทำประกันชีวิตครับทำทั้งทีครับก็ทำให้มีพอครับแก้ปัญหาให้จบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ครับทั้งหมดนี้ก็เพื่อคนที่คุณรักทั้งสิ้นนะครับหากคุณยังไม่มีไอเดียครับแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับโทรมาก็ได้ครับทักไลน์มาก็ได้ผมยินดีรับทุกสายครับตอบไลน์ทุกแชทให้ณเหน่งดูแลแคร์คุณเหมือนคนในครอบครัวสวัสดีครับ